รถขุดนำเข้าราคาถูกครับ วันนี้จัดให้ครับผม IHI สามห้า เจ เอ็กซ์ ตัวนี้รุ่นใหม่เลยนะครับผมทรงกลมมนกระทัดรัดคล่องตัว boom arm ยาวสวยนะครับผมที่สำคัญตัวนี้ boom arm ยืดออกได้ถึง หก เมตรเลยทีเดียว ลูกค้าท่านใดมองหารถขุดบูมยาว งานล้วงคลองนะครับ งานตักขึ้นหกล้อ งานคีบไม้ต่างๆ คันนี้ตอบโจทย์ได้ทันทีเลยครับผม และที่สำคัญซื้อตอนนี้ผมลดให้อีก หนึ่งหมื่น บาทครับ แถมทันทีจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทย ระบบนะครับ สวิงอาร์มเข้าอาร์มออกก็ไวคล่องตัวดีครับ boom arm แข็งแรงทนทาน บุงกีได้เป็นบุงกีขนาดใหญ่นะครับ ฟันสี่ซี่ มีติดมาด้วยลาย piping นะครับ ครบๆไปเลยจากโรงงาน ต่อได้ทั้งหัวแยก หัวสว่านนะครับ ช่วงล่างมาพร้อมกับช่วงล่างแท็กเหล็ก เฟรมสวยหนาดีเลย แล้วก็มีใบดันมาให้ครบๆเลย ไม่ว่าจะเป็นดันดินนะครับ ปรับพื้นที่หรืองานขุดต่างๆ คันนี้นะครับผมครบๆไปเลย control สั่งการด้วยระบบน้ำมันนะครับ ขับนิ่มขับง่ายอยู่ทางด้านหน้าเป็นชุดเดียวกันทั้งหมด ด้านขวาเป็นคันเร่งตัวบังคับผ่านดันนะครับผมก็เดินซ้ายเดินขวาคล่องตัวในการใช้งาน เครื่องยนต์สำหรับคันนี้เครื่องยนต์เดิมๆนะครับ เป็นเครื่อง Isuzu ขนาด สาม สูบ ปั๊มไฮดรอลิกเป็นรูปแบบปั๊มนิ้วแล้ว ก็บอดี้เป็นเหล็กทั้งคัน ความทนความแข็งแรงนะครับ เวลาหมุนตัวต่างๆนะครับ โดนสิ่งกีดขวางต่างๆ ก็ไม่แตกหักง่ายแน่นอน ท่านใดมองหาอยู่คันนี้ขายเพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อตอนนี้ลดทันที หนึ่งหมื่น บาทครับ ลูกค้าจ่ายเพียง สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แถมทันทีจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทย ลูกค้าไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะครับผม ซื้อได้เลยนะครับ คุ้มมากๆสำหรับคันนี้ราคานี้นะครับผมตัดสินใจเร็วได้เป็นเจ้าของแน่นอน ฝ่ายขายรอรับสายอยู่แล้ว ศูนย์หกหนึ่ง หกเก้าหก ศูนย์หนึ่งหกศูนย์ ศูนย์หกหนึ่ง หกเก้าหก ศูนย์หนึ่งหกศูนย์ ลูกค้าท่านใดสนใจเข้ามาดูรถมาทดลองขับมาได้เลยครับ สองรถสวย อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี หรือท่านใดไม่สะดวกมาดูสินค้าอยากดูตรงไหนรายละเอียดอะไรยังไงเพิ่มเติมก็สอบถามฝ่ายขายได้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ